พาผู้บ่าวเลาะท่งเลาะท่าก็เด้อมื้อนี้ พอดีได้เล่นเนาะ อ๋อ วัยรุ่น วัยรุ่น ค่ำแลงมาวัยรุ่นก็ลงมาเล่นได้นี่ <laughs> บรรยากาศดีเด้อยามแลง ริมฝั่งหนองหานนะคะ ลงไปฮอดหนองหานบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ รถมันอันต่ำ <laughs> รถต่ำนะคะ
ถ้ารถสูงก็ไปได้
ถ้ารถสูงๆก็ไปได้อยู่
เวฟไปได้
รถเวฟ รถอันนั้นไปได้อยู่ได้ แต่ว่าฟีโน่นี่ ฟีโน่กับสกูปปี้ไปไม่ได้นะคะ บ่เป็นหยังดอกเขาอะ <laughs> บรรยากาศยามแลง ยามค่ำ เอา เฮาก็ย่างไปนำเขาก็ได้ซะ บางคนก็ขึ้นเรือเด้อ เรือผู้เขาพายเรือเล่นอยู่ เราไม่มีเรือเราก็เดินนะคะ <laughs> ระวังปิงเด้อ น้ำท่วมเลิกมากเลย <laughs> มีป๋า มีฮอดป๋าผู้เด้อนี่ ใส่ไปใส่ละ ไปไหนแล้ว เว้าได้ลงไปหนองหานเนาะ น้ำคือสิหลาย คันไปฮอดหนองหาน
เมื่อวานนี่ลูกค้าเขาไปแข่งบอลอยู่มุกดาหาร เจอทีมชาติด้วย
เจอใคร
ทีมชาติ
เอาที่ไปวิ่งน่ะ คือวิ่งอะไร น้องไปวิ่งด้วย น้องคุณก็ได้วิ่ง
คัดไปเยาวชน
อ๋อ เพิ่นละว่าแม่ แล่นแล่นไปหาที่แรกนำเขา หันมาเหลียวเบิ่งเขา เขาแซงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตกรอบ ก็เลยว่า เออ ไปหาเป็นประสบการณ์เด้อว่ะ เออ
เฮาบ่ได้เบิ่ง เฮาแข่ง เฮาแข่งอยู่ เฮาบ่ได้เบิ่ง
องุ่นว่าสิมาคือบ่มา
ฮะ
บ่ได้ชวนองุ่นบ่
องุ่นไม่อยู่
โอ้
บรรยากาศดี
เนาะ
ดีดี
<laughs> คักขนาดเลย ฮะ เอ้า โอ้ย มีการเล่นน้ำอีกบัดนี้ คือบ่มาเล่นถนนพี้ คอนกรีตพี้น่ะ <laughs> มันบ่ลึกบ่ โอ้ ว่าบ่ลึกกะหน้าขาผู้ใดนี่นะ เอารถลงมาไม่ได้นะเนี่ย โอ้ ท่วมข้าวเขาเนาะ เอาทางในนี้ก็ท่วม โอ้ คักบ่ฮวก เอายิ่งลงมายิ่งลึกเด้นี่ เอาลอยทำไม ฮวกลอยทำไมฮวก โอ้ ให้เจ้าลอยอ่องล่องบ่เฮ้ย เฮียงกันลองซองบ่ โอ้ คักคัก เอาหม่อนนี่ โอ้ น้ำใสดีเด้นี่ เอ้า น้ำมันใสเนาะ
ใสแต่มันก็
ฮวกเอ้ย สนุกเล่นเนาะเฮ้ย ลอยอ่องล่องอยู่เนาะ เอา เอา ปิงก็ เออ คาแต่ย่าง คาแต่ย่าง บ่เบิ่งปิงเด้นี่
มึงสิลงบ่ อย่าบอกว่าให้ลง
โอ้ วิวสวยๆ เอ้า <laughs> ผู้บ่าวข่อยพายุตะพุ โอ้ นึกว่ามานำ ว้าว ความลึกของน้ำนะคะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เกือบฮอดหัวเข่า ฮะ สิโดดน้ำบ่เดี๋ยวนี้ ไปแล้วครับ นักกระโดดน้ำทีมชาติ โอ้ น้ำจนขุ่น เฮ้ย ลึกอยู่เด้ฮะ ลึกอยู่เด้น่ะ เพียงแอวบ่ มันเป็นไฮ่นาบ่ฮะ อ๋อ
บ่ฮู้ว่าเขาบ่ได้เข้าลงไปเอาแต่
ท่วมข้าวเขาได้นี่เนาะ
บ่ลึกนะ
เอ้า
ควายจมน้ำ
<laughs> ป้าบ่ได้เว้าเด้อ โอ้ย ลอยอ่องล่องคักแท้บัดนี้